สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับสิ่งที่ผมจะบอกกับคุณในคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจช่วยให้คุณมีชีวิตในช่วงเริ่มต้นที่ดีขึ้นนะครับและยังช่วยให้คุณได้รู้ว่าบางอย่างที่คุณทำนะครับอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะแต่ว่าคลิปนี้เองนะครับก็ไม่ใช่คลิปสอนพื้นฐานของเกมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเป็นเหมือน tip and trick มากกว่านะครับเพราะแบบนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องรู้อะไรมาก่อนแล้วสักนิดนึงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับถ้าเริ่มจากศูนย์จริงๆเลยเนี่ยก็อาจจะงงในบาง part ได้แต่ว่าผมก็จะอธิบายให้เคลียร์ที่สุดเท่าที่จะอธิบายได้นะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับและสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยมันมีค่อนข้างหลายอย่างโดยผมจะมีเป็น to do checklist สิ่งที่คุณควรจะทำนะครับเรียงไปตามลำดับเวลาโดยประมาณที่คุณควรจะทำสิ่งสิ่งนั้นเริ่มกันจากอย่างแรกนะครับคือเรื่องของการ reroll ไอ ดี สำหรับคนที่อาจจะเล่นได้ไม่นานหรือเพิ่งเริ่มเล่นหรือกำลังลังเลอยู่เลยเนี่ยครับว่าจะตัดสินใจ reroll ไอ ดี ดีหรือไม่นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับว่ารีไปเถอะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันรีเร็วมากๆและไม่ว่าคุณจะเริ่มเล่นในช่วงไหนนะครับเริ่มเล่นตอนไหนมีตู้ตัวละครหรือว่าการ์ด meta rate up อยู่ในตอนนั้นหรือไม่ก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ไม่ว่ากันนะครับเรื่องของการรี ไอ ดี เนี่ยมันจะช่วยได้มากนะครับในการหาการ์ดเริ่มต้นที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับถ้าไม่อยากเปลืองเวลาหา เอส เอส อาร์ Meta ที่ไม่ได้ rate up อยู่นะครับก็ให้เล็งหาการ์ด เอส อาร์ ใบดีๆมาแทนกันก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็หาง่ายกว่ากันเยอะด้วย อย่างที่สองนะครับคือให้คุณเนี่ยเลือกอัพเฉพาะการ์ดและตัวละครที่ใช้งานจริงๆบางการ์ดหรือบางตัวนะครับที่หน้าที่เนี่ยอาจจะทับตำแหน่งกันหรือว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ณตอนนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปรีบอัพครับเพราะว่าทรัพยากรในการอัพเลเวลการ์ดและตัวละครตอนต้นเกมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นทองนะครับที่เป็นหน่วยเงินในเกมมันหาได้ยากมากๆครับและหาได้อย่างจำกัดในช่วงเริ่มต้น ต่อมาอย่างที่สามครับทำความเข้าใจกับวิธีการฝึกตัวละครนี่เป็น flowchart ที่ผมอ้างอิงมาจาก Refdoc จากต่างชาตินะครับสำหรับการตัดสินใจแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปลงลึกอะไรสิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกก็คือการดูเปอร์เซ็นต์ในการฝึกพลาดครับผมอยากให้คุณกำหนดตัวเลขในใจมาสักหนึ่งตัวเลขนะครับถ้าหากว่าคุณฝึกมาจนเปอร์เซ็นต์การฝึกพลาดเนี่ยมีค่าเกินกว่าค่าที่คุณกำหนดขึ้นมานะครับก็ให้พาตัวละครนี้ไปพักเสมอเพื่อฟื้น energy ซะก่อนแต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่คุณรับได้นะครับก็ให้ดูต่อไปว่าค่าความสัมพันธ์ของตัวละคร support ของเราเนี่ยอยู่ในระดับเกรดสีส้มหรือว่า แปดสิบ แต้มครบทุกคนแล้วหรือยังครับถ้ายังไม่ครบเนี่ยก็ให้เลือกฝึกคนที่มีค่าความสัมพันธ์น้อยที่สุดก่อนจนกระทั่งทุกคนนะครับมีเกรดเป็นสีส้มจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามองหาการฝึกแบบ rainbow นะครับหรือบางคนก็เรียกภาษาไทยว่ารุ้งติดรุ้งอะไรแบบนี้นะครับก็ให้กดสีรุ้งแบบนี้ไปเสมอนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ให้ฝึกค่าวิทแทนนะครับที่ไม่เสีย energy หรือไม่ก็ไปแข่งรอบนอกนะครับเพื่อเอาแต้ม skill แทนนะ อย่างต่อมานะครับในหัวข้อที่สี่เนี่ยคือการหาเพื่อนที่ตั้งการ์ดและตัวละครดีๆไว้ให้เรายืมได้ครับการ์ดเนี่ยไม่จำกัดครั้งการยืมนะครับส่วนตัวละครเนี่ยยืมได้สามครั้งต่อวันนะครับณวันที่ลงคลิปการยืมการ์ดขัดเต็มมาจากผู้เล่นเก่านะครับหรือไม่ก็ยืมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมาใช้นะครับจะช่วยให้เรามีตัวละครดีๆมาใช้ได้เร็วมากๆนะครับโดยที่เราเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปเริ่มจากศูนย์เองซะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต่อมาคืออย่างที่ห้านะครับคือคุณจำเป็นจะต้องชนะการแข่งขันแบบแบ่งเกรดอย่างน้อยสนามละหนึ่งครั้งนะครับการแข่งแบบแบ่งเกรดเนี่ยก็อย่างเช่นพวก จี วัน จี ทู จี ทรี นะครับเมื่อเรากดเข้าไปในหน้าการแข่งรอบนอกอย่างนี้นะครับหรือว่าการแข่งใน Career Goal เองก็ด้วยนะครับหากมีถ้วยรางวัลสีเทาที่มุมขวาบนแบบนี้นะครับแสดงว่าคุณยังไม่เคยชนะการแข่งขันนั้นและทุกครั้งที่คุณชนะครั้งแรกนะครับคุณจะได้รับเพชรไว้เปิด Gacha ดังนั้นก็พยายามเคลียร์การแข่งขันแต่ละแบบให้ได้หนึ่งครั้งนะครับเป็นขั้นต่ำ หัวข้อถัดมานะครับในหัวข้อที่หกถ้าหากว่าม้าตัวไหนที่คุณฝึกแล้วได้ผลลัพธ์ตอนจบนะครับเป็นดาวสีน้ำเงินสามดาวนะครับหรือว่าน้ำเงินสองดาวชมพูสามดาวอะไรแบบนี้เนี่ยก็ให้คลิกตรงไอคอนรูปแครอทที่มุมซ้ายบนนะครับสิ่งนี้เนี่ยเป็นการทำเครื่องหมาย favorite ว่าม้าตัวนั้นเนี่ยเป็นม้าตัวโปรดของเราแต่จุดประสงค์จริงๆนะครับไม่ว่าม้าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวโปรดของคุณจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าการที่มันมีดาวแบบที่ผมบอกก่อนหน้านี้เนี่ยมันหมายความว่าตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเป็นตัวละครพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีได้และเครื่องหมายนี้เองเนี่ยก็จะช่วยไม่ให้คุณเผลอลบม้าตัวนั้นทิ้งไปนะครับ ส่วนต่อมาคือหัวข้อที่เจ็ดแล้วนะครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับการตัดสินใจในการเปิดหาการ์ดนะครับคุณเนี่ยควรจะเปิดหาการ์ดก็ต่อเมื่อมีเพชรพอจะกดได้อย่างน้อยสองร้อย roll นะครับหรือก็คือ สามหมื่น เพชรนั่นเองครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเพื่อ pity ที่จะการันตีการ์ดที่คุณกำลังเปิดหาเพิ่มได้อีกหนึ่งใบครับเกมนี้นะครับเราควรจะวางแผนในการเปิดการ์ดให้ดีนะครับเปิดมาครั้งหนึ่งถ้ามันเป็นการ์ดที่ต้องใช้ยาวๆเนี่ยก็ควรจะเปิดมาให้ขัดเต็มเลยนะครับซึ่งการขัดเต็มเองเนี่ยก็ต้องได้การ์ดใบนั้นๆนะครับซ้ำเป็นจำนวนทั้งหมดห้าใบเพื่อรวมเป็นการ์ดที่เรียกว่าการ์ดขัดสีนะครับหรือว่า Max Limit Break เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการ์ดนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าที่เราจะได้การ์ดฟรีหนึ่งใบเสมอทุกการสุ่มสองร้อย roll นะครับการนับ roll นี้เนี่ยก็จะไม่ส่งต่อไปตู้ต่อๆไปในอนาคตนะครับทำให้ถ้าเปิดไม่ถึงสองร้อยในตู้ตู้หนึ่งนะครับหมายความว่าเราจะสูญเสียการนับ pity การันตีไปเกือบจะฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าก็มีกรณีที่ทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปเสียดายตรงนั้นนะครับคือในกรณีที่คุณได้การ์ดมาครบห้าใบแบบเร็วมากๆครับเกณฑ์สำหรับผมนะครับสามารถเอาไปปรับใช้ตามความรับได้ของคุณได้เลยนะครับก็คือถ้าผมได้ครบก่อนหนึ่งร้อย roll นะครับในเคสนี้เนี่ยผมจะยอมทิ้ง pity ที่เก็บสะสมการันตีมาไว้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เหลืออีกเป็นระยะทางประมาณครึ่งทางเลยทีเดียวยกเว้นแต่ว่าในตู้ rate up นั้นนะครับจะมีการ์ดที่อยากได้สองใบแล้วก็อยากได้เพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันในหัวข้อที่แปดนะครับคือตัวผมนะครับอยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยเปิดตู้ตัวละครเลยนะครับสักสี่สิบ roll ห้าสิบ roll ก็ได้นะครับในช่วงเริ่มต้นโดยที่ไม่ต้องสนใจนะครับว่ามันเป็นตู้ตัวที่คุณชอบหรือเปล่าสิ่งนี้นะครับทำไปเพื่อหาตัวละครหนึ่งและสองดาวครับซึ่งถ้าได้ครบในจำนวนห้าสิบ roll เนี่ยผมถือว่าดีมากๆครับแล้วหลังจากนี้นะครับค่อยเริ่มดองเพชรเพื่อไปเปิดตัวที่ชอบหรือว่าตัว meta อีกทีหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มดองเลยตั้งแต่แรกเนี่ยตัวหนึ่งดาวสองดาวนะครับมันจะหาได้ยากมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ครบทุกตัวเมื่อไหร่นะครับและการที่เรามีตัวเล่นน้อยนะครับมันก็จะส่งผลเสียกับ ไอ ดี ของเราเองด้วย ต่อมาข้อที่เก้านะครับคือคุณควรจะฝึกม้าสำหรับระยะทางแต่ละแบบไว้นะครับเพื่อเอาไว้เล่นโหมด Time Trial ซึ่งเป็นโหมดที่พอจะให้เพชรได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมจะแนะนำแบบเร็วๆนะครับก็คือเอาบาคุชินเนี่ยไปวิ่งใน sprint วอดก้าในสนามไมล์นะครับไดวัสกาเลตในสนาม medium โกชิปในสนาม long แล้วก็ฮารุอุระละในสนาม dirt นะครับเพราะในตอนแรกนะครับเราจะใช้แค่ระยะละหนึ่งตัวเท่านั้นแต่พอ rank สูงขึ้นนะครับก็ต้องใช้ตัวละครมากขึ้นถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็ให้ไปดูคลิปนี้กันได้นะครับผมรับรองว่าดูแล้วชีวิตดีขึ้นไม่มากก็น้อยแน่นอน ต่อมาในข้อที่สิบนะครับคือคุณควรจะรีบเคลียร์เนื้อเรื่องเพื่อเอาเพชรและการ์ด เอส เอส อาร์ ฟรีตามเนื้อเรื่องนะครับและบางครั้งนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าคุณมาเล่นนะครับในช่วงที่เนื้อเรื่องมันเพิ่งเข้าใหม่ๆนะครับมันจะมีกิจกรรมที่เล่นเนื้อเรื่องแล้วก็จะได้ของนั่นนู่นนี่ด้วยเพราะฉะนั้นรีบเล่นไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ต่อมาคือข้อสิบเอ็ดครับข้อนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้คุณรีบเข้าร่วมคลับที่มีสมาชิกเยอะๆไว้นะครับแล้วก็เริ่มทำการแลกรองเท้ากับสมาชิกคนอื่นๆเพื่อเอา club point ซึ่งสามารถใช้เพื่อไปแลกขัดการ์ด เอส เอส อาร์ ที่ได้จากเนื้อเรื่องได้นะครับและเมื่อคุณมีแต้มระดับหนึ่งพอที่จะไปแลกการ์ดเนื้อเรื่องจนขัดเต็มแล้วนะครับคุณก็จะได้การ์ดทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่มีตัวเลือกจำกัดในการปั้นม้าในตอนแรกนะครับ ต่อมาข้อที่สิบสองนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณควรจะรู้มากๆนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรก็คือในช่วงเริ่มต้นนะครับมันจะมีภารกิจที่จะมอบตั๋วสุ่มตัวละครสามดาวให้กับคุณนะครับแล้วก็มีตั๋วเลือกด้วยอีกหนึ่งใบแต่ว่าทางเลือกในการใช้งานที่ดีที่สุดนะครับก็คือใช้ใบสุ่มก่อนจากนั้นค่อยไปใช้ใบเลือกครับจะได้ไม่สุ่มซ้ำได้ตัวเดิมที่คุณเพิ่งใช้ใบเลือกไปนั่นเองครับยกตัวอย่างเคสสักหนึ่งเคสนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้มาทั้งใบสุ่มแล้วก็ใบเลือกแล้วนะครับจากภารกิจก็ให้คุณใช้ใบสุ่มไปเลยครับถ้าคุณโชคดีได้ตัวที่ชอบได้ตัวที่ต้องการแล้วนะครับก็ให้เอาใบเลือกเนี่ยไปเลือกตัวที่ดีรองลงมาก็ได้ครับหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนรอดูสถานการณ์ในอนาคตนะครับว่าคุณจะต้องใช้ตัวแบบไหนเพิ่มหรือเปล่าส่วนอีกเคสหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณสุ่มไม่ได้ตัวละครที่คุณอยากได้หรือไม่ได้ตัวละครที่คุณชอบเนี่ยก็ให้ไปเลือกเอาจากใบเลือกได้เลยนะครับส่วนถ้าถามว่าถ้าอยากได้ตัวเก่งๆเนี่ยควรจะเลือกตัวไหนนะครับตัวเลือกที่ดีที่สุดตรงนี้นะครับก็จะมีโอกุริแคปมาโรเซนสกีแล้วก็ทากิชัตเติลนะครับไม่มีตัวไหนเนี่ยก็เอาตัวนั้นมาโอกุริแคปเนี่ยในความคิดของผมนะครับคือตัวละครที่มีความยืดหยุ่นสูงที่สุดแล้วนะครับจากตัวเลือกทั้งหมดใช้ได้ค่อนข้างหลายสนามนะครับหลายระยะทางแล้วก็ปั้นง่ายอีกด้วยอีกตัวหนึ่งคือทากิชัตเติลนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับในสถานการณ์ที่เธอสามารถใช้งานได้จริงนะครับและตัวเธอเองนะครับก็ยังเป็นตัวละครที่สามารถวิ่งในสนามดินหรือว่า dirt ได้นั่นเองครับซึ่งตัวละครประเภทนี้นะครับช่วงแรกเนี่ยก็จะหาได้ยากสักนิดนึงก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเริ่มเล่นตอนที่มันมีตู้ตัว dirt มาหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งคือมาร์เซนสกีนะครับเป็นตัวละครพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมากๆนะครับมีเก็บไว้ใช้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรครับ ต่อมาที่ข้อสิบสามนะครับในส่วนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับแต้มมิตรภาพที่เป็นแต้มสีชมพูนะครับแต้มนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่แน่ใจนะครับหรือว่าลังเลว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรดีถึงจะคุ้มที่สุดนะครับผมก็แนะนำให้คุณนะครับเอาแต้มนี้เนี่ยไปเหมาฮารุอุระระมาให้ครบก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ค่อยไปเหมาช่องสำหรับติดตามเพื่อนเพิ่มอย่าเอาไปซื้ออย่างอื่นก่อน ข้อที่ สิบสี่ นะครับ คือคุณควรจะเตรียมม้าไว้สำหรับการแข่งรายการ Champion Meeting ในแต่ละเดือน ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับตรงนี้ เพราะว่าแม้จะแข่งแพ้นะครับ แต่ว่ารางวัลที่ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้นการเข้าร่วมทุกครั้งนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะทำมากๆ และในช่องของผมเองนะครับ ก็จะมีอัปเดตไกด์สำหรับแต่ละ Champion Meeting ไว้ล่วงหน้าประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้ guideline สักเล็กน้อย มาติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับที่ผมแยกจาก list ก่อนหน้านี้ที่คุณควรจะทำเรียงๆกันมา ส่วนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับ ต่อให้คุณรู้หรือไม่รู้ทำหรือไม่ทำแล้วแต่ความสบายใจของคุณนะครับว่าคุณสบายใจแบบไหน อย่างแรกนะครับคืออย่าซื้ออะไรก็ตามนะครับยกเว้นนาฬิกาจากร้านค้า Pop Up ร้านค้านี้นะครับจะชอบเด้งมาหลังจากที่คุณเล่น Daily Race หรือ Team Trials เหตุผลเป็นเพราะว่าเงินในเกมนี้นะครับมีค่าค่อนข้างมาก และไอเทมในร้านค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มค่าคุ้มราคาเท่าไหร่ธงสำหรับอัพตัวละครนะครับอาจจะพอซื้อได้บ้างนะครับในตอนที่จำเป็นหรือแบบขาดอีกแค่ไม่กี่อันเท่านั้น ไม่แนะนำให้ซื้อตลอดแล้วก็ไม่แนะนำให้เหมานะครับส่วนเรื่องเศษตัวละครนะครับหากคุณสะสมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นสำหรับตัวละคร สาม ดาวนะคุณจะสามารถนำไปแลกตัวละครตัวนั้นได้เลย ซึ่งพอมาคิดกับราคาทองนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างแพง เพราะว่าเราต้องใช้ทองจ่ายไปมากถึง สอง ล้านทองนะครับต่อตัวละคร สาม ดาว หนึ่ง ตัว และอาจจะยังต้องใช้เวลาสะสมอีกหลายปีด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณยังอัพตัวละคร หนึ่ง ดาว สอง ดาวเป็น สาม ดาวได้ไม่ครบนะครับการซื้อชิ้นส่วนของตัว หนึ่ง ดาว สอง ดาวพวกนี้เนี่ยเพื่อไปปลดล็อก skill ตอน สาม ดาวปลดล็อกชุดเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้นะครับคุ้มอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ให้หยุดซื้อหลังจากที่มันเป็น สาม ดาวไปแล้วเนาะในอนาคตนะครับเมื่อโหมด Daily Legend Race เพิ่มเข้ามาเนี่ยคุณจะสามารถหาชิ้นส่วนต่างๆ แบบรายวันได้เลย ซึ่งก็ดูมีภาพกว่าการมานั่งซื้อแบบนี้มากๆนะครับอย่างต่อมาคือการ์ด เอส อาร์ ในเกมนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับและก็ดีมากในบางเคสด้วย บางใบนะครับสามารถทดแทนการ์ด เอส เอส อาร์ หลายๆใบได้เลยด้วยซ้ำนะครับข้อดีคือสามารถหาซ้ำแล้วก็ทำขัดเต็มได้ง่าย ดังนั้นนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับคุณควรจะใช้การ์ด เอส อาร์ ขัดเต็มมากกว่าการใช้การ์ด เอส เอส อาร์ ขัดศูนย์เว้นแต่ว่าคุณต้องการ skill ทองจากการ์ด เอส เอส อาร์ เหล่านั้น และเอาจริงๆเลยนะครับการ์ด เอส อาร์ ขัดเต็มบางใบเนี่ยยังดีกว่าการ์ด เอส เอส อาร์ บางใบที่ขัดเต็มแล้วด้วยซ้ำนะครับคำแนะนำของผมคือให้คุณสุ่มการ์ด support จนกว่าจะได้การ์ด เอส อาร์ ใบดีๆขัดเต็มมาใช้งาน จากนั้นก็เก็บเพชรไว้ใช้กับการ์ดที่คุณชอบ หรือการ์ด meta ในอนาคตครับซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะต้องสุ่มถึง สี่ร้อย ครั้ง หรือว่า สี่ร้อย roll ถึงจะได้การ์ด เอส เอส อาร์ ขัดเต็ม หนึ่ง ใบ ย้ำนะครับว่ามันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยทางสถิติ ส่วนกว่านี้มีดวงดีกว่านี้ก็มีนะครับ อย่างต่อมานะครับคืออย่ากดปุ่ม auto กับอะไรก็ตามในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัด deck การ์ด support เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือแม้แต่เลือกทีม พี วี พี เพราะระบบจากเกมนะครับอาจไม่ได้ทำได้ดีที่สุดเสมอ และการทำเองก็ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้เกมได้เร็วที่สุดนะครับ การ์ด support ในเกมนี้ครับมีกลุ่มการ์ดที่ต้องใช้คำว่าต้องสุ่มมาใช้น้อยมากๆครับในช่วงเริ่มเกม เช่นคิตะซันแบ็กไฟโมชั่นหรือซูเปอร์คีกแน่นอนครับว่ายืมเพื่อนได้ใบหนึ่งก็เหลือแค่ สอง ใบ และไฟโมชั่นเองนะครับก็ยังไม่มี Banner rate up มาเลยตั้งแต่เซิร์ฟเปิด คุณภาพของการ์ดในเกมส่วนใหญ่นะครับจะเริ่มสูงขึ้นอย่างมากในช่วง scenario ที่ ห้า ของเกมนะครับแต่ว่าในช่วงที่ลงคลิปนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงปลายของ scenario ที่ หนึ่ง เพราะแบบนั้นเองนะครับมันก็ยังถือว่าอีกไกลพอสมควร ดังนั้นนะครับคุณจึงมีอิสระในการเปิดหาตัวละครที่คุณชอบ ในช่วงเริ่มเกมแบบนี้นะครับ การ์ดผู้ช่วยแล้วก็การ์ดกลุ่มเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ แต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยการ์ดกลุ่มมันยังไม่เข้าเกมนะ มีแต่การ์ดผู้ช่วย โดยปกติแล้วนะครับการ์ดเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการ์ดที่ดีมากๆใน scenario ของตัวเอง scenario หนึ่งเนี่ยก็มีระยะประมาณ สี่ เดือน ถ้าคุณชอบและวางแผนเปิดหาการ์ดเหล่านี้นะครับก็ควรจะรับกับความเสี่ยงที่ว่ามันจะตก meta ทันทีหลัง scenario ของตัวเองจบไปให้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าการเปิดหามีไว้ใช้เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีอะไรเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราสามารถยืมการ์ด meta อื่นๆ ที่ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันภายใน scenario ที่เรามีการ์ดผู้ช่วยหรือว่าการ์ดกลุ่มได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองครับอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับการ์ดที่มีชื่อว่า The Tone Assembled แต่ว่าคนเขาเรียกกันสั้นๆว่าการ์ดโทนอ่านผิดขออภัยนะครับเป็นการ์ดกลุ่มที่ปล่อยออกมาประมาณ สอง สัปดาห์สุดท้ายนะครับก่อนจบ scenario ที่ สาม และการ์ดใบนี้นะครับก็เป็น meta สำคัญอย่างมากนะครับในช่วง สอง สัปดาห์นั้น แต่แล้วนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็หายตายจากโลกไปนะครับหลังจากจบ scenario ในเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับจึงเป็นที่น่าจับตามองว่าทางเกมเนี่ยจะหยิบเอาโทนมาปล่อยในช่วงเริ่มต้นของ scenario ที่ สาม หรือไม่นะครับเพื่อเป็นการปรับอายุขัยของการ์ดให้ดูมีความน่าลงทุนมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวละครในเกมนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปไล่ตามตัว meta มากจนเกินไป แม้ว่าคุณจะวางแผนไว้สำหรับเปิดตัว meta ที่มีอายุการใช้งานยาวนานที่สุดอย่างโอกุริแคปคริสต์มาสแล้วก็ตามนะครับเพราะว่าตัวละครที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวละคร meta เนี่ยมีไว้เพื่อจุดประสงค์ไม่กี่อย่างนะครับหนึ่งในจุดประสงค์นั้นก็คือการชนะ Champion Meeting ให้ได้ แต่ว่าต่อให้คุณชนะได้จริงนะครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือเพชรราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเท่านั้นเองครับถ้าคุณเปิดตัวออกมาด้วยต้นทุนที่น้อยไม่กี่ roll ก็ออกมาให้ใช้แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับคุณก็จะกำไรเร็วหน่อย แต่มันจะน่าเสียดายมากๆครับถ้าใครที่ต้องกัดฟันทนกดจนการันตีที่ราคา สามหมื่น เพชรเพื่อตัวที่เก่งแต่ไม่ได้ชอบหรือว่ารักคนกลุ่มนี้นะครับต้องใช้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยชนะเป็นจำนวนรอบมหาศาลมากๆนะครับกว่าจะคืนทุน เรื่องกำไรนี่เลิกคิดไปได้เลยครับตัวละครโดยส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นตัวที่ดีที่สุดได้เพียงไม่กี่ tag เท่านั้น และด้วยการเร่ง patch ของเซิร์ฟเวอร์ Global เรานะครับตัวละครเหล่านั้นเนี่ยก็จะยิ่งมีพื้นที่ให้แสดงความโดดเด่นได้น้อยลงไปอีก ยกเว้นอย่างเดียวก็เสียแต่ว่าคุณคือวาฬเพราะฉะนั้นนะครับจงเลือกตัวที่ชอบมากกว่า meta โอเคนะ นอกเหนือจากนี้นะครับคุณยังสามารถวางแผนไปที่ตัวละครประเภทพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีได้ เพื่อเสริมสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวละครที่คุณชอบนะครับและตัวละครประเภทพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็มักจะเป็นตัวละครที่อยู่ในกระแสได้นานกว่าตัวละครสายแข่ง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ต้องขออภัยที่อาจจะมีช่วงที่เสียงแหบเสียงหายหรือว่าเสียงเนี่ยเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเพราะเนื่องจากปัญหาสุขภาพนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณไม่มากก็น้อย